งานเสื้อตกปลาสวยๆมาส่งแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะมี2โทนสีค่ะคือสีเหลืองนะคะเหลืองดำเทาค่ะและแดงดำเทานะคะมาจากทีมงานของเหยื่อมันมือค่ะทั้ง2สีนะคะสีจริงสวยมากๆเลยคือรหัสสีแม่สีเลยค่ะเหลืองคือเหลืองแดงคือแดงนะคะงานจริงสีสวยคมชัดมากๆที่สำคัญคือเนื้อผ้าระบายอากาศได้ดีนะคะผ้าไม่ย้วยด้วยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูงานใกล้ๆกันนะคะว่าสำหรับวันนี้นะคะลายใหม่ต้อนรับปี 2024 นะคะคือโทนสีแดงนะคะจะเป็นยังไงบ้างค่ะ เริ่มจากงานเสื้อด้านหน้านะคะงานเสื้อตกปลาค่ะจะสามารถออกแบบแล้วก็ดีไซน์ได้ทั้งตัวนะคะเหมือนงานเสื้อพิมพ์ลายทุกชนิดนะคะเสื้อวิ่งเสื้อแบดได้ทั้งหมดเลยค่ะด้านบนนะคะคอตั้งค่ะจะเขียนว่า MMFC ค่ะเป็นชื่อทีมนะคะเป็นโลโก้ของเหยื่อมันมือนั่นเองนะคะต่อมาค่ะจะมีโลโก้ทีมนะคะเหยื่อมันมือค่ะขาดไม่ได้เลยโลโก้สวยๆของลูกค้านะคะ และก็ลวดลายค่ะให้ดูนะคะสำหรับงานลายเสื้อลายนี้นะคะเป็นลายของทางร้านสนามศุภเราเองค่ะก็จะดีไซน์สวยโหดเข้มเท่ๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ใส่ข้อความที่แขนเสื้อได้นะคะอยากใส่ข้อความอะไรดีไซน์แล้วก็เลือกสีสันได้เลยค่ะอันนี้คืองานด้านหน้านะคะสำหรับสีเหลืองนะคะให้ดูสีเหลืองด้วยสีเหลืองคืองานเซ็ตเสื้อรอบเก่านะคะที่ลูกค้าเคยสั่งเอาไว้นั่นเองค่ะแล้วสำหรับปีนี้นะคะ 2024 ก็สั่งเป็นลายสีแดงสีแดงสีเหลืองเหมือนกันนะคะต่างกันแค่เรื่องของสีนั่นเองสีแดงและสีเหลืองนะคะนอกนั้นแพทเทิร์นเดียวกันค่ะความสวยงามความคมชัดเหมือนกันหมดเลยต่อมาด้านหลังนะคะจะมีโลโก้เหยื่อมันมือค่ะใหญ่ๆเต็มหลังเสื้อเลยไปที่ไหนเห็นชัดจำได้แน่นอนนะคะอันนี้คือเอกลักษณ์ของงานเสื้อค่ะสำหรับใครอยากได้งานเสื้อสวยๆแบบนี้นะคะความพิเศษก็คือ จะเป็นงานเสื้อแขนยาวนะคะกัน UV ได้ค่ะระบายอากาศได้ดีนะคะเนื้อผ้าแห้งไวค่ะและที่สำคัญก็คือสามารถรูดซิปได้ด้วยไปดูซิปกันนี่ สำหรับงานซิปนะคะลูกค้ารูดขึ้นรูดลงได้เลยค่ะเพราะว่างานซิปใช้งานได้จริงค่ะใช้งานได้จริงนะคะรูดลงมาก็เพื่อระบายอากาศก็ได้นะคะหรือว่าต้องการเท่ๆใส่เท่ๆนะคะได้ทั้งหมดเลยค่ะสีเหลืองก็สวยสีแดงก็สวยนะคะอยู่ที่ลูกค้าชอบนะคะว่าชอบสไตล์ไหนชอบสีไหนนะคะหรือใครที่มีสีเหลืองแล้วนะคะรับสีแดงเพิ่มไปอีกตัวก็ได้นะคะสามารถติดต่อได้นะคะที่ 0634499282 ค่ะหรือแอดไลน์มาคุยกันนะคะที่ แอดใส่ตัวแอดกันนะคะพูค่ะ POOL พูค่ะ SPORT Sport @poolsport นั่นเองนะคะมีเสื้อพิมพ์ลายเสื้อตกปลานะคะสวยๆอีกเยอะเลยค่ะรวมไปถึงทีมนี้ด้วยนะคะที่สามารถออกแบบได้ค่ะทักมาคุยกันก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ